ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากะมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับสูตรคำนวณของ FC นะคะ FC ใจบุญที่เพิ่นมีแนวทางฝากแนวทางมาให้นะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นงวดแรกนะคะที่เพิ่นเอามาลงช่องนะความเป็นจริงนั้นเพิ่นก็อยากจะให้แต่นนทิยานะคะ แต่ว่านนทิยาว่า ก็บ่ใช่นะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดช่องนะคะ มีอิหยังก็แบ่งปันกันนนทิยาก็เลยขอเพิ่นเอามาลงช่องนะคะ เลขเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าเข้าเรื่อยๆนะคะ เพิ่นก็อยากจะแบ่งปันนนทิยาก็เอาจะมาลงช่อง บางครั้งนนทิยาก็สิเว้าไปเป็นพักๆก็สิโชว์ตัวเลขให้เบิ่งให้ชมเป็นบางช่วงนะคะเราโชว์ตลอดอาจจะบ่ได้นะคะ ผิดกฎของ YouTube นนทิยาก็สิเว้าเรื่องอื่นไปนำแล้วก็จะให้เห็นตัวเลขไปนำนะคะก่อนสิเว้าถึงเลขสูตรคำนวณของ FC ผู้ใจบุญนี่ก็สิเว้าถึงนาวีนะคะนาวีก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะยิ้มได้แล้วเด้อพี่น้องเออสองมื้อคืนหลังน่ะแกก็ได้แต่เสียใจได้แต่ซึมนะคะ บางครั้งก็ถึงกับน้ำตาไหลนนทิยาก็เป็นผู้หญิงนะคะก็บ่รู้จะเฮ็ดจั่งใดล่ะค่ะ ก็ให้แต่กำลังใจแกนะคะ แกก็เสียใจเพราะว่าซื้อเลขซื้อหลายนะคะ ซื้อแต่ข้างล่างบ่ซื้อบนบ่ขึ้นบนเลย ซื้อ61กับ60นะคะนาวีลงทุนไปตัวละ3-4พันนะคะบ่ได้กลับตรงๆ แต่ว่าซื้อแต่ล่างบ่ได้ขึ้นบน แกก็เสียใจ แล้วก็เสียใจหลายๆอย่างคำเว้าถากถางกับคนรอบข้างนะคะนนทิยาก็ขอเป็นกำลังใจให้นาวีนะคะก็ให้สู้ต่อไปนาวีก็สัญญานะคะว่าจะให้อีกนะคะก็สิขอปู่เพิ่นก็สิให้เป็นแนวทางคือเก่านะคะ ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจนาวีนะคะนนทิยาก็สิเว้าถึงเลขFC ผู้ใจบุญที่ส่งมาให้ก็สิอ่านไปแล้วก็จั่งสิซูมตัวเลขให้ชมนะคะ งวดนี้เป็นงวดแรกงวดวันที่1ธันวาคม2564เนี่ยนะคะ FC ผู้ใจบุญส่งมาให้เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลนคือเลข7นะคะ เลข7วิ่งวิ่ง7บนนะคะเพิ่นแยกบนแยกล่างให้เดี๋ยวนนทิยาสิอ่านแล้วก็จะซูมให้เบิ่งนะคะ เพิ่นให้วิ่ง7บน จับคู่ให้ก็จะมี70 71 73 75ตัวกันก็จะมี47นะคะ เพิ่นบอกให้ปลอไปกลับนะคะ ให้กลับนำนะคะ ให้กลับ แต่ว่าเป็นบนนะคะ บนคือ7คืออยู่บน เพิ่นว่าจั่งใดเลข7ก็ต้องยั่งนะคะ 70 71 73 75 ตัวกันก็คือ 74 47 นี่นะคะ แต่ว่าให้กลับนำนะคะ ข้างล่างเพิ่นให้เลขวิ่งมาวิ่ง 1 นะคะ วิ่ง 1 ล่าง จับคู่ให้ก็จะมีสองคู่นะคะ ข้างล่างมี 17 กับ 10 นะคะ ล่างสำหรับผู้ใดมักวิ่งมักแล่นก็คือ วิ่ง 7 บน 1 ล่างนะคะ 1 นี่เพิ่นให้แค่ 10 กับ 17 นะคะ ข้างล่างให้กลับนำนะคะ ไปกลับด้วย แต่ว่าแยกบนแยกล่างให้นะคะ สำหรับเอฟซีผู้ใจบุญก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะเด้อ ที่ส่งแนวทางมาให้ทางนนทิยาลงช่องนะคะ ก็ขอประกาศในผ่านในคลิปนี้นะคะ สำหรับผู้ใดถ้าฮู้โตว่าเจ้าของฝันแม่น อยากจะแบ่งปันนะคะ ฝันแม่นหรือมีสูตรคำนวณ เข้าประจำนะคะ เข้าเรื่อยๆ ก็บ่ว่ากันนะคะ ตัวเลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุด อยากจะแบ่งปัน หรือฝันเข้าประจำ อยากจะแบ่งปันเพื่อนมนุษย์นำกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด หากินลำบาก อยากจะแบ่งปันสูตรคำนวณหรือความฝันนะคะ กะติดต่อมาได้นนทิยานี่นะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะขึ้นเบอร์โทรให้ สำหรับผู้ใดมั่นใจว่าเจ้าของฝันแม่น อยากแบ่งปัน ก็ขอประกาศในคลิปนี้เลยกับสูตรคำนวณนะคะ ก็ติดต่อมานนทิยานี่นะคะ เบอร์ 098 197 1934 นะคะ เป็นเบอร์แอดไลน์นะคะ นนทิยา ศรีรอดนะคะ ค่ะ คอยติดต่อมาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดฝันแม่น หรือผู้ใดมีเลขอยากแบ่งปันนะคะ เลขผีบอก เลขสูตรคำนวณ เลขอันใดใดๆ ทั้งสิ้นบ่ได้ว่านะคะ เข้าหลุดเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติ ตัวเลขมันก็เข้าได้หลุดได้ ถูกบ่ถูกก็บ่ว่ากัน เฮาก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันช่วงโควิดนะคะ มีหยังก็แบ่งปันกัน นนทิยาก็พร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้เอฟซีทุกท่านนะคะ นนทิยาก็สิซูมตัวเลขให้เบิ่งให้ชมของสูตรคำนวณของเอฟซีผู้ใจบุญนะคะ นะคะ ของเอฟซีผู้ใจบุญ เลขวิ่งเลขแล่น เพิ่นให้วิ่ง 7 นะคะ วิ่ง 7 บน 1 ล่างนะคะ วิ่ง 7 บน 1 ล่าง สำหรับผู้ใดมักแล่นมักออกกำลังกายเนี่ยเด้อค่ะเด้อ วิ่ง 7 บน 1 ล่าง จับคู่ให้ก็จะมี 70 71 73 57 แล้วก็ 47 นะคะ ให้กลับนำข้างบนนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นข้างล่างนะคะ เพิ่นให้วิ่ง1ล่างก็จะมี17กับ10ให้ไปกลับนะคะ แยกบนแยกล่างให้งวดวันที่1ธันวาคม2564นะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อค่ะเด้อสนับสนุนรัฐบาลนะคะนนทิยานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุด ก็บ่ได้ว่ากันนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะช่วงนี้ช่วงโควิดแบ่งปันกันนะคะ เพิ่นส่งแนวทางมาให้นนทิยาก็ แบ่งปันให้ FC ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบก็จดไว้ค่ะจดไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักช่วงนี้ ก็เลขก็เพิ่งออกได้แค่ 2-3 มื้อนะคะอีกหลายมื้อก็จะออกกับกันลืมนะคะจดไว้เปรียบเทียบ หลายๆสำนักหรือไว้ถ้าเปรียบเทียบกับเลขปู่อยู่บ้านนาวีนะคะว่าจะตรงกันบ่นะคะ ของ FC ผู้ใจบุญนะคะนนทิยาก็สิเว้าเรื่องอื่นไปก็สิซูมตัวเลขให้ชมไปนำนะคะเพราะว่าโชว์ตลอดบ่ได้นะคะบางคนเขามาใหม่อาจสิบ่รู้เรื่องนะคะสำหรับคนเก่าเพิ่นสิรู้เรื่องอยู่ว่าเป็นหยังคือโชว์ตัวเลขบ่ได้ผิดกฎ YouTube นะคะนนทิยาเป็นหยังคือมี2ช่องช่องนนทิยาพารวยกับช่องนนทิยาหาเก้าเป็นช่องน้อยช่องที่รองรับนะคะ เฮาก็บ่รู้ว่ามันจะเฮ็ดอีหยังผิดกฎเพิ่นบ่ถ้าผิดกฎคือเพิ่นปิดนะคะปิดช่องหรือถูกลงโทษก็ต้องมีช่องน้อยรองรับ การพลาดนะคะ ถ้าจะให้ดีก็อยากให้ FC ติดตามไว้ทั้ง2ช่องนะคะช่องนนทิยาพารวยหรือช่องนนทิยาหาเก้า เป็นช่องที่รองรับนะคะ ค่ะ สำหรับประกาศอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ใดฝันแม่นหรือมีแนวทาง สูตรคำนวณอยากแบ่งปันก็ติดต่อมาได้นนทิยานะคะนนทิยาพร้อมที่จะรับฟังพร้อมที่จะเอาตัวเลขมาลงให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ ก็ติดต่อมา 098 197 1934 นะคะติดต่อมาผู้ใดฝันแม่นอยากจะแบ่งปันนะคะ เพราะว่า FC ทั้งช่องเฮาก็มีแต่คนใจบุญนะคะเพิ่นถือเพิ่นก็ ทำบุญนำนะคะจังนาวีนี่ก็มีคนทำบุญมาเรื่อยๆนาวีก็ขอขอบคุณผ่านช่องเลยนะคะนาวีเพิ่นก็บอกขอบคุณ FC หลายๆท่านที่โอนมาให้ผู้ละ100 200ผู้ละ300 400ผู้ละ500นะคะที่โอนเงินมาให้นาวีเป็นกำลังใจนะคะกับ บ่หลายกับเป็น ก็บ่ได้ว่ากันนะคะหน่อยหลายเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นก็ขอขอบบุญขอบคุณมาผ่านทาง นนทิยานะคะเพราะว่าบางครั้งการมอบเงินเฮาก็บ่อยากมอบผ่านช่องนะคะเพราะมันก็ผิดกฎ YouTube เพิ่นบ่อยากให้เป็นการเรี่ยไรนะคะเพราะว่า YouTube เขาเป็นคนต่างประเทศบ่เป็นคนประเทศไทยนะคะเรื่องบุญเรื่องนี้เขาบ่รับรู้กับเฮานะคะเขาบ่ให้เรี่ยไร นนทิยาก็บ่อยากถ่ายลงช่องให้เห็นนะคะแต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่โอนมาให้นาวีก็ถึงมือนะคะ นะคะนาวีก็ขอบคุณ FC ที่โอนเงินมาให้นะคะนนทิยาสิซูมตัวเลขให้เห็นเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ สำหรับผู้ใดอยากแบ่งปันก็โทรมาเด้อค่ะเด้อเบอร์ไลน์ 0981971934 นะคะ อ้าว FC ผู้ใจบุญนะคะ สูตรคำนวณเลขวิ่งเลขแล่นสำหรับผู้ใดมักแล่นมักออกกำลังกายเพิ่นให้วิ่ง7บน1ล่างนะคะ จับคู่ให้ก็จะมี70 71 73 57ตัวกันจะมี47นะคะให้กลับน้ำนะคะ ไปกลับนะคะแล้วเลขข้างล่างมันก็ให้17กับ10นะคะ กลับคือกันนะคะ ไปกลับนะคะ แต่บนเป็นแยกบนแยกล่างงวดวันที่1ธันวาคม2564เนี่ยนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุน บ่เกินมื้ออื่นนะคะพรุ่งนี้นนทิยาก็สิไปถ่ายทำเลขอ่างน้ำมนต์ของพระอาจารย์ให้ชมนำกันนะคะ ว่าเลขอ่างน้ำมนต์จะตรงกับเลขอยู่ในนี่บ่นะคะงวดที่ผ่านมานี่อ่างน้ำมนต์กับเขาศีลแรกกับเขานะคะศีลที่สองกับเขานะคะ5775นะคะก็ค่อยไปรุ่นน้ำกันว่าเลขอ่างน้ำมนต์อยู่วัดพระอาจารย์วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงอยู่บ้านนนทิยานี่นะคะ จะตรงในนี่บ่นะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปนำเสนอ เลขสูตรคำนวณของ FC ผู้ใจบุญไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ